ดีค่ะ วันนี้จะเอา ยิมโนด่างนะคะ มาลองกราฟกับดาวล้อมเดือนดูนะคะ เป็นการทดลองครั้งแรกนะคะ ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ ทีนี้จะลองทำดูสามต้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าไม่เคยทำกันเนาะ การกราฟใส่ดาวล้อมเดือนเนี่ย เปอร์เซ็นต์การติดมันก็มี เราสามารถใช้ในการช่วยชีวิตไม้ที่ไม้ของเราที่เน่านะคะ แล้วก็สมมุติว่าณขณะนั้นเนี่ยเราไม่มีตอกราฟเลยนะคะ เราก็สามารถใช้ดาวล้อมเดือนนะคะ เป็น เป็นหัวไม้ที่หาได้ง่าย แล้วก็เขาหาอาหารเก่งนะคะ แล้วก็ติดง่ายก็คือปลูกปุ๊บก็ติดเลย ทีนี้เราก็ลองมากราฟดูนะคะ วิธีกราฟก็ปาด ปาดให้เรียบๆนะคะ ถ้าใครมีใบมีดก็ใช้ใบมีดโกนหนวดนะคะ ปาด แต่บ้านนี้ใช้มีดทำครัวนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถามว่าดีไหมก็ดีไม่เท่า เพราะว่ามันไม่ค่อยคมนะคะ แล้วก็ปาดได้ไม่เรียบเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่ไม่มีก็ใช้ได้นะคะ ปาดแบบนี้เลยให้หน้ามันเรียบๆนะคะ สำหรับยิมโน ถ้าเป็นหน่อเล็กๆแบบนี้เนี่ย เราก็ปาดทีเดียวเลยนะ เดี๋ยวปาดก่อนเนาะ ปาดให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปประกบกัน โดยการที่ให้ท่อน้ำเลี้ยงกับท่อน้ำเลี้ยงเนี่ย ตรงกัน เหมือนการกราฟทั่วๆไปเลยนะคะ เหมือนการกราฟใส่พวกตอสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้เลยนะคะ มุมเกษตรเนี่ยเวลากราฟใส่อะไรก็ตามนะคะ จะใช้วิธีการถูๆสักหน่อยหนึ่ง จะให้ดีเนี่ย หัวที่เราเอามากราฟกับ หัวที่รับหัวตอที่เป็นตอนะคะ มันควรที่จะมีขนาดที่เท่ากันนะคะ แล้วเราก็ใช้หนังยางรัด แต่ว่าวันนี้ทดลอง ทดลองกราฟสามต้นนะคะ ก็ลองเอาแบบหัวเล็ก กราฟกับหัวใหญ่ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะติดหรือไม่ติดไม่รู้นะคะ ต้องดูอีกทีหนึ่ง หนังยางมารัดไว้ เราก็ ใช้ยาง ล็อกไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันขยับ แล้วก็เป็นการกดให้ ผิวของทั้ง ทั้งตอกับหัวไม้กราฟของเราเนี่ยแนบสนิทกันนะคะ แล้วก็เราก็ล็อกยางอีกชั้นหนึ่ง แบบนี้นะคะ เพื่อล็อกยางพวกนี้ให้ไม่ให้มันขยับนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำหัวอื่นต่อเนาะ ต้นที่สองเราใช้หัวไม้กราฟที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องปาดตรงนี้ก่อน ปาดตรงนี้เพื่อที่จะให้ น้ำเลี้ยงนะคะ ที่มันไหลออกมาเนี่ยมันมีที่ระบายนะคะ มันจะไม่ขังบนตอกราฟนะคะ หัวที่สองนะคะ ทำเดี๋ยวเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูหัวที่สามนะคะ หัวที่สามเนี่ยเราก็จะเลือกไม้ที่ หัวมีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ตอก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทำการปาดยอดเหมือนเดิมนะคะ พยายามปาดทีเดียวนะคะ ใช้มีดคมๆนะคะ หัวไม้เราก็ปาดแบบเดียวกันเลยนะคะ เอามาประกบ ให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ การกราฟยิมโนด่างกับ ดาวตอดาวล้อมเดือนนะคะ เรากราฟโดยการใช้ดาวล้อมเดือนเป็นตอนะคะ ทีนี้ เราจะมาตามดูกันว่ามันจะติดไหม แล้วก็เปอร์เซ็นต์การติดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไป รดน้ำกันนะคะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยจะใช้วิธีการรดน้ำแบบ ไม่ใช่รดหัวมันเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ หัวไม้กราฟที่ยังไม่ติดเนี่ยมันเปียกน้ำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไม่ติดได้ เพราะฉะนั้น จะใช้วิธีการแช่เอานะคะ เราจะแช่แบบนี้ ให้ ดินเนี่ยค่อยๆดูด ความชื้นขึ้นมาเองนะคะ จะทำให้หัวไม้กราฟของเราเนี่ย กับตอเนี่ยไม่เปียกน้ำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามมุมเกษตรไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามดูผลงานกันค่ะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำ ทำช่องเกี่ยวกับแคคตัสโดยตรงนะคะ แล้วก็อาจจะเอาคลิปพวกนี้ไปลงด้วย ถ้าทำเมื่อไหร่มุมเกษตรจะแจ้งให้ทราบนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สนใจเกี่ยวกับแคคตัสเนี่ยจะได้ไปติดตามในช่องนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ